สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิม พาเพลินพาพี่พาน้องมากินอึ่งกันเด้อพี่น้องล้างอึ่งไปต้มกันแซ่บแซ่บพี่น้องเอ๋ยสาวลาวคนไกลบ้านพี่น้องเอ๋ยคนลาวคือเฮาต้องกินทุกอันทุกแนวเนาะพี่น้องเนาะเมนูมักที่สุดคือต้มอึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องของหากินยากพี่น้องขอโทษขออภัยในเด้อโซนอะอึกน้อยนึงมื้อนี้ส่งโปโปในน้อยนึงเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันอย่าด่ามากันเด้อพี่น้องเด้อหลังจากนั้นสาวพิม พาเพลินก็จะมาล้างทำความสะอาดพี่น้องเอ๋ยล้างไส้ออกจากอึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขายกันไหมพี่น้องกิโลละสามร้อยบาท สาวพิม พาเพลินเงินน้อยก็เลยซื้อครึ่งกิโลมากินกันพี่น้องเอ๋ยหลังจากล้างอึ่งแล้วบักห้ำน้อยก็จะมากวนพ่อบักห้ำน้อยพี่น้องเอ๋ยเออช่องนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องขอโซนมน้ำน้อยนึงหลังจากนั้นทำความสะอาดอึ่งแล้วเรามาอ้างพี่อ้างน้องเด้อพี่น้องมามาบัดนี้ไปน้ำกันพี่น้องค้างหม้อเตรียมต้มกันเลยพี่น้องบาดนี้หม้อกันเดือดพอหม้อเอามาไข่มะขามอ่อนลงไปหลายๆพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าด่ามากันเด้อคลิปนี้พี่น้องเอ้ยธรรมดาแล้วเนาะการต้มอึ่งมันก็ต้องแบบนี้นะพี่น้องเขาตีหัวมันละเด้พี่น้องแต่มันยังบ่ตายมันยังดิ้นอยู่เนาะขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดที่เพิ่นแม่เบิ่งแล้วบ่มักนะพี่น้องหลังจากนั้นหม้อก็เริ่มพดพี่น้องเอ้ยสาวพิม พาเพลินก็จะพาพี่พาน้องมาแกงหอยอีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีสองเมนูกันเด้พี่น้องอันแบบบ่ฮู้ว่าเพิ่นแกงแบบใดทางลาวเพิ่นแกงแบบนี้เด้อพี่น้องเนาะตำข้าวเบื่อใส่น้ำพี่น้องมันจึงเป็นอวดตัวมันจึงแซ่บแกงหอยในการแกงหอยข้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเอ้ยตำข้าวเบื่อเอาข้าวเบื่อเทลงไปในหม้อหม้อเริ่มพดก็เทหอยลงด้วยเด้อพี่น้องค่อยแกงง่ายง่ายพี่น้องเดี๋ยวหอยก็ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ยบ่พื้นต่อยก้นหอยพี่น้องข้อยละเมื่อยเมื่อยต่อยก้นหอยต่อยหยังต่อยซากรอบหอยยังมาแข็งแท้แข็งว่าต่อยจะว่าเขาเจ็บหัวปูมือพี่น้องค่อยสูนหลายพี่น้องตัวต่อยแน่บ่ต่อยแน่ก็สร้างมาถอว่ากินโลดพี่น้องอะไรจูบบ่ได้ก็จิ้มเอาพี่น้องหลังจากนั้นเขาก็จะมาเอาผักลงไปพี่น้องเอ้ยผักปังแน่แล้วก็ใบผักอีเลิศน้ำแน่พี่น้องเอ้ยแกงหอยขาดใบผักอีเลิศบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยมันตัดความคาวมันเฮ็ดให้แกงหอยเฮาแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องข้อยก็จะมาคนไปคนมาคนมาคนไปแล้วพี่น้องโอ้เต็มหม้อหมอกกอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้อยสิแกงเพื่อไปเฮือนใหญ่นำเนาะพี่น้องข้อยก็เลยแกงหลายๆมื้อนี้เนาะหลายๆพี่น้องเอ้ยก็ไปสู่หลายๆคู่หลายๆคนกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยมันก็แซ่บตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ยสู้รสใส่หลายแซ่บหลายแซ่บน้อยแซ่บน้อยพี่น้องสุดท้ายคือป่งหม้อ